อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ของรางวัลมูลค่าสูง ผู้มีเนตรซ้อนถูกสังหารแล้วฝูงชนนิ่งดั่งรูปปั้นหินและไม้แกะสลัก สองพี่น้องตระกูลสือคนใดแข็งแกร่ง คนใดอ่อนแอรู้ผลแน่ชัดแล้วสงครามนี้ปิดฉากลงแล้ว รอคอยอยู่นานนม แต่ช่วงเวลานี้มาเยือนแล้วจริงๆ ทำให้ผู้คนตกอยู่ในความเงียบสงัดชั่วขณะ ทุกผู้ทุกคนต่างตะลึง พรึงเพริดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ผู้มีเนตรซ้อนที่ยิ่งใหญ่ถูกปลิดชีพเสียแล้ว เมื่อครั้งบรรพกาลเนตรซ้อนได้ชื่อว่าเป็นตำนานไร้พ่าย ในโลกใบนี้ไม่มีใครสังหารได้ เป็นผู้ดำรงอยู่ที่ไร้คู่ต่อสู้ ปรากฏว่าวันนี้ตำนานถูกทำลาย ตุ้ม ที่นี่เดือดพล่าน อึกกระทึกครึกโครมทั่วทั้งผืนเสียงมนุษย์ดุจ กระแสน้ำม้วนตัวไปทั่วสิบทิศ เอะไม่สิที่เกิดเหตุยังมีลูกตาอีกหนึ่งดวงกำลังปล่อยรัศมี มีคนอุทานดึงดูดความสนใจจากคนมากมาย ลูกตาเกลือกกลิ้งกลางสังเวียนสีน้ำตาลมน จากนั้นก็กลายเป็นกระแสไฟพุ่งหาสือห้าว ระเบิดแสงสว่างไสวระเบิดเสียงดังปัง บัดนี้อักขระนานาชนิดระยิบระยับจุดแสงพร่างพรายโปรยปลายประหนึ่งทะลุมิติ สือห้าวส่งเสียงคำรามร่างกายถูกทะลวงจนเป็นหลุมเลือด ฝูงชนหวาดผวากายเนื้อของสือคนน้องยิ่งใหญ่ปานใด ประจักษ์ชัดแจ้งต่อสายตาทุกคน แม้แต่เขาก็ถูกทะลวงจนเลือดไหลพรั่งพรู เห็นได้ว่าการโจมตีนี้น่ากลัวเพียงใด ผู้มีเนตรซ้อนสิ้นชีพ แต่ลูกตาที่ทิ้งไว้ยังคงน่าตะลึงปานนี้ กระทั่งตอนนี้ศึกนี้จึงปิดฉากลงอย่างแท้จริง สือยี่ถูกสังหารหายไปจากสนามรบกลางฟ้า เลือดย้อมสังเวียนสีน้ำตาลหม่นจนเป็นสีแดง นอกจากนี้ก็ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือ หลังเงียบสงบไปชั่วครู่สนามรบกลางฟ้าก็เกิดเสียงจอกแจ๊กจอแจขึ้นมา ข่าวกระจายไปทั่วสี่ทิศคนมากมายมาที่นี่ไม่ได้ ไม่สามารถชมสงครามนี้ได้ ตอนนี้ศึกใหญ่ยุติลงแล้วย่อมก่อเกิดคลื่นลูกใหญ่ ตามคาดการโลกแห่งความว่างเปล่าสั่นสะเทือนเลือนลั่น สิบทิศตกตะลึง กองทัพของแต่ละสำนักตะลึงพรึงเพริดอย่างอธิบายไม่ได้ สวรรค์สื่อยี่ที่ถูกขนานนามว่าผู้วิเศษแต่กำเนิดถูกฆ่า นี่เป็นเรื่องจริงหรือ เขาเป็นถึงผู้มีเนตรซ้อนเชียวนะ ยากจะเชื่อได้สื่อยี่ที่มีวงแหวนวิเศษพร่างพรายปกคลุมพ่ายแล้ว ชายหนุ่มดั่งตำนานวายชนดินแดนนรกร้างจะระส่ำระสาย เพราะเหตุนี้แน่ สุดท้ายก็เป็นสื่อคนน้องที่ได้ชัย นี่เป็นยุคของเขา บุกเบิกเส้นทางไร้คู่ต่อสู้อันรุ่งโรจน์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เขาจะพุ่งทะยานด้วยความแข็งแกร่ง กวาดล้างศัตรูทั้งปวงในโลกล่า โลกแห่งความว่างเปล่า โกล่าลอนมาน สีทิศตะลึงพรึงเพริด ข่าวแว่วมาถึงโลกแห่งความจริงก่อเกิดความจลาจลในแต่ละประเทศเก่าแก่ เนื่องจากไม่ใช่ทุกคนที่เข้าสู่โลกแห่งความว่างเปล่า ข่าวที่น่าตกใจเช่นนี้ดั่งพายุใหญ่พัดผ่านไป ไม่พูดไม่ได้ว่าสงครามนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างล้นหลาม จะบอกว่าสะเทือนทั้งโลกก็ใกล้เคียง ทั่วทุกหนแห่งของดินแดนนรกร้างต่างวิจารณ์กันเซ็งแซ่ สงครามสองพี่น้องตระกูลสือสถานโลกา แท้จริงแล้วขณะที่ข่าวนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สนามรบกลางฟ้าไม่ได้สงบลงเลย คลื่นยังคงดำเนินต่อเนื่อง อีกทั้งยังรุนแรงอย่างมาก สนามรบสีน้ำตาลหม่นสร้างจากอุกกาบาตนอกโลก สลักอักขระปีศาจและเทพเจ้า ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ด้านบน เลือดเปรอะเปื้อนทั้งตัวบาดเจ็บสาหัส แต่กลับไม่มีใครกล้าดูแคลนแม้แต่คนเดียว ล้วนมองด้วยสายตายำเกรง ผ่านการต่อสู้จนได้ชายหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนนรกร้าง นี่เป็นชายหนุ่มไร้คู่ต่อสู้ที่แท้จริง ท้องฟ้าของเขาจะกว้างใหญ่สุดคณานับ แม้แต่ผู้มีเนตรซ้อนตำนานที่ไม่ไร้พ่ายก็ถูกเขาสังหาร วันหน้าจะประสบความสำเร็จปานใดกัน ไม่มีผู้ใดบอกได้ ลอบแทรกแซงสนามรบกลางฟ้าต่อหน้าข้า พวกเจ้าช่างรนหาที่นัก ทูตดินแดนสำแดงอานุภาพครั้งใหญ่ พิโรธอย่างยิ่ง เขามายังตำแหน่งของทะเลสาบปีศาจ ยื่นมือใหญ่ออกไปบดบังหนึ่งบริเวณ ที่นั่นมีกลุ่มคนตะโกนด้วยความหวาดผวา ไม่อาจต่อต้านต่างก็สั่นระริก โครม มือนั้นคลุมฟ้าฝ่ามือมโหฬารของทูตดินแดนจับคนส่วนหนึ่งขึ้น จากนั้นก็ค่อยๆหุบลงใหญ่โตปานขุนเขา พลุบ คนเหล่านี้แตกละเอียดกลายเป็นไอเลือดเป็นกลุ่มๆถูกบดขยี้ในฝ่ามือสีคราม ล้วนเป็นผู้กล้าที่ร่วมมือกันเสกขนแมงมุมสีทองเมื่อครู่นี้ถูกสังหารจนสิ้น สีหน้าของแมงมุมทองไม่น่ามองเขากลายร่างเป็นมนุษย์เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ ในตาแดงฉานกำหมัดแน่น แต่สุดท้ายก็อดทนอดกลั้น หากกล้ากำเริบเสิบสารที่นี่เขาก็คงจะถูกปลิดชีพด้วยเช่นกัน ทูตดินแดนเป็นจิตของโลกแห่งความว่างเปล่า เขาดูแลดินแดนสุขาวดีผืนนี้มีอำนาจสั่งเป็นสั่งตาย จะมีกี่คนอาจหาญฝ่าฝืนอาจมีหายนะถึงแก่ชีวิตได้ ในอดีตมีคนกล้าหาเรื่องจริง แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่แมงมุมทอง เขาไม่มีความกล้าเช่นนั้น ทูตดินแดนมองเย้ยฝูงชนสีหน้าเย็นเยือก สนามรบกลางฟ้าทลายสองแห่งไม่พอ ยังมีคนกล้าลงมือที่นี่แทรกแซงสงครามทำให้เขาโกรธมาก ทว่าสุดท้ายเขาก็ไม่พบเบาะแสของสำนักปิดฟ้าแต่อย่างใด เพราะอาวุธล้ำค่าต้องห้ามชิ้นนั้นประหลาดเกินไปไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย บางทีทั้งสนามรบอาจมีเพียงสือห้าวที่วินิจฉัยได้ชัดเจนว่าคนทางฝั่งของยายเฒ่าเป็นผู้กระทำเพราะประสบและสัมผัสได้ด้วยตนเอง สือห้าวยืนนิ่งกลางสังเวียนสีน้ำตาลหม่นปรับลมหายใจเงียบๆรักษาอาการบาดเจ็บ ศึกนี้เขาสูญเสียมากมายมหาศาลจนแทบจะพิการ นี่เป็นสงครามที่ลำบากที่สุดตั้งแต่เขาออกท่องโลก หากสือยี่ยืนหยัดใช้เนตรซ้อนต่อสู้กับเขาจะยากเข็ญยิ่งกว่าไม่รู้ว่าจะหลั่งเลือดมากมายเท่าใด ที่จริงแล้วคนมากมายต่างก็เสียดายโดยเฉพาะผู้สูงศักดิ์เหล่านั้นพวกเขาต่างก็อยากเห็นผู้มีเนตรซ้อนสำแดงพลังลึกลับขั้นสูงที่สุดหมายอยากเห็นว่าจะน่าตะลึงปานใดกันแน่ เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตยันวันนี้ว่าพลังขั้นสูงสุดแห่งเนตรซ้อนเป็นหนึ่งไม่เป็นสองผู้ที่ต่อสู้กับเขาด้วยตัวเองต่างก็สิ้นชีพไม่มีคนรอดชีวิตเปี่ยมด้วยสีสันลึกลับ วันนี้มีโอกาสได้ชมศึกแต่สื่อยี่กลับไม่ทันได้สำแดงพูดได้เพียงอย่างเดียวว่าน่าเสียดาย สื่อห้าวยืนเงียบอยู่นานแล้วค่อยๆนั่งขัดสมาธิเพราะอาการบาดเจ็บสาหัสเกินไป เมื่อครู่เขาไม่กล้าแม้แต่จะประมาทด้วยเกรงว่าจะถูกคนกระทำอีกตอนนี้เพิ่งดีขึ้นไม่น้อย เนื้อตัวของเขาส่องแสงบาดแผลสมานอย่างรวดเร็วกระดูกต่อใหม่อีกคราแต่เขาไม่มีพรสวรรค์สรรสร้างของเนตรซ้อนไม่สามารถฟื้นฟูได้ทันทีมันเพียงต่อกันเพียงชั่วคราวเท่านั้น ในการสังหารสื่อยี่ตัวสือห้าวเองสูญเสียมากมายเหลือเกินกระดูกหักอย่างน้อย แปดเก้า ท่อนอวัยวะฉีกขาดจำต้องรักษาตัวเงียบๆทว่าพลังชีวิตของเขาน่าตกใจเพียงชั่วครู่เลือดลมไหลเวียนไม่ขาดสายดั่งสายน้ำโหมซัดรุนแรง ปกคลุมกายตนเองเนื้อตัวแวววาวและสว่าง น่าตะลึงเหลือเกินกายเนื้อยิ่งใหญ่จนบ้าระห่ำแล้ว หากมิฉะนั้นกระดูกไม่มีทางสมานทันทีเขาจวนจะกลับสู่สภาพเดิมแล้วกระมังผู้คนมองดูอย่างตะลึงอ้าปากค้าง สนามรบกลางฟ้าย่อมเดือดพล่านเนิ่นนานแล้วมีคนดีใจมีคนขมึงทึงและมีคนสาปแช่งปฏิกิริยาแตกต่างกันออกไป เลือกใช้กระดูกขั้นสูงสุดปรากฏว่าถูกสังหารทั้งเป็น ไม่ทันได้สำแดงพลังสูงส่งที่แท้จริงของเนตรซ้อนยี่เอ๋อตายอย่างไม่ยุติธรรมเลย ลุงของสื่อยี่ร่ำไห้สำหรับพวกเขา ชายหนุ่มเยี่ยงเทพเจ้า ตายในสนามรบ ราวกับท้องฟ้าถล่มสูญเสียความหวังทั้งหมดไปแล้ว อีกฝั่งหนึ่งแมงมุมทองไม่เอ่ยคำใดหน้าดำหน้าแดงนี่ ไม่ใช่แค่การขโมยไก่ไม่สำเร็จ แถมยังเสียข้าวไปหนึ่งกำมือแล้ว สูญเสียใหญ่หลวงเหลือเกิน เขาเป็นคนสั่งให้เสกอาวุธลึกลับแห่งบรรพบุรุษ เป็นเหตุให้ชาวเผ่าตายไปหลายสิบชีวิต ด้านหลังของเขาว่างเปล่าทำให้ไฟสุมเต็มทรวงเขา สหายแมงมุมทอง บัตรเชิญของท่านยังใช้ได้อีกไหม ชายชราที่เป็นปฏิปักษ์คนหนึ่งพูดเหน็บแนม เฮ้ย แมงมุมทองฮึดฮัดก่อนเปิดศึกเขาเคยส่งบัตรเชิญ เชื้อเชิญผู้สูงศักดิ์แห่งเขาเทพเจ้า บรรพกาลมาร่วมฉลอง ด้วยคิดว่าสื่อยี่ต้องมีชัยเป็นแน่ ผลกลับเป็นเช่นนี้เท่ากับตบหน้าตัวเอง ฉาดใหญ่เขาอับอายจนหน้าแดงก่ำต่อหน้าคนเหล่านี้ เอ๊ะ บนฟ้านั่นอะไรมีของวิเศษทะยานลงมา มีคนอุทานแสงสว่างระยิบระยับบนฟากฟ้าพร่างพรายไป ทั่วมีดวงแสงกำลังตกลงมา ของรางวัลนี่เป็นของวิเศษของโลกแห่งความว่างเปล่า คนที่สามารถก้าวเข้าสู่สนามรบกลางฟ้า จะได้รางวัลมูลค่าสูงยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงผู้ชนะแล้ว ขณะเดียวกันมีศิลาลอยขึ้นทุกหนแห่งในโลกแห่งความว่างเปล่า แวววาวโปร่งแสงมีอักขระยิบระยับปรากฏขึ้น บอกกล่าวทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ให้แก่ชาวโลก ชิ้นส่วนของตำราสำริดเป็นวัตถุล้ำค่าตามคาดจริงๆด้วย เหล่าวีรชนตาร้อนแม้แต่ผู้สูงศักดิ์ก็จดจ้องเบื้องหน้า ต่อมาผู้คนก็ตะลึงงันเป็นตำราศักดิ์สิทธิ์สำริดอย่างแท้จริง อีกทั้งยังมีถึงสามชิ้นทำให้คนอิจฉาเหลือเกินนี่เป็นถึงเคล็ดวิชาประมาณค่ามิได้เชียวนะ สือห้าวเคยได้มาห้าชิ้นเมื่อก่อนหน้านี้ ตอนนี้รวมกันเป็นทั้งหมดแปดชิ้น เมื่อก่อนผู้คนคิดว่ายังอีกยาวไกล แต่ตอนนี้ระยะห่างใกล้อย่างมาก เพียงเอื้อมมือก็สัมผัสได้ จวนจะสำเร็จแล้ว เมื่อตำราสำริดปรากฏพร้อมกับสิบชิ้น ตำนานกล่าวว่าเป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าบรรพกาลที่แข็งแกร่งยิ่ง อาจเป็นสิ่งที่สิบอสูรทิ้งไว้ หรืออาจด้อยกว่าสิบอสูรเพียงคิดก็สะเทือนขวัญแล้ว มีคนพ่นออกมาเช่นนี้ย่อมทำให้ที่นี่จลาจลวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้ง สือห้าวสุขอุราศึกนี้ลำบากยากเข็นแต่คุ้มค่ายิ่งนักยามลุกขึ้น ร่างกายก็โซเซเขาบาดเจ็บสาหัส ไม่สามารถรักษาให้หายได้ทันควัน ใช้มือสัมผัสสำริดสามชิ้นอย่างแผ่วเบา ความรู้สึกหยาบแบบนั้น และมีแสงมืดสลัวทำให้เขาไม่อยากปล่อยมือ มันเป็นสัญลักษณ์ของเคล็ดวิชาล้ำค่าที่แข็งแกร่งยิ่ง เดิมจะให้เจ้าเพียงสองชิ้นชิ้นที่สามเป็นของสื่อยี่แต่เขาตายไปแล้ว ทูตดินแดนกล่าว แม้แต่เขาก็ตกใจสงครามนี้ สถานฟ้าสะเทือนโลกา ชายหนุ่มทั้งสองทำลายสนามรบกลางฟ้าสองแห่ง รางวัลที่โลกแห่งความว่างเปล่าประทานให้ทำให้เขาซาบซึ้งนัก สิบทิศเงียบงันเสียงวิจารณ์ค่อยๆหยุดลงแววตาริษยาหลายคู่มองมามีความละโมบอย่างปิดไม่มิด สือห้าวบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุด บนตัวเขามีตำราสำริดทั้งหมดแปดชิ้น เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์วิเศษ มูลค่าเช่นนี้เพียงพอจะทำให้คนยอมเสี่ยง อันตรายเพราะเข้าตาจน บางทีอาจเป็นโอกาสเขาบาดเจ็บยากจะสมาน หากผู้สูงศักดิ์หลายท่านลงมือพร้อมกัน เขาก็ยากจะรอดได้มีคนซุบซิบ ข้าควรออกโรงแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มที่มีดวงไฟสีแดงในดวงตา ยืนตระหง่านกลางเปลวไฟบนขอบฟ้า มีกลิ่นอายเยือกเย็นสะเทือนฟากฟ้า สิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์หลายตัวด้านหลังเขาสะดุ้งหยง ต่างก็มีสีหน้าเคารพ ยำเกรงไม่กล้าพูดมาก เพราะพวกเขารู้ว่าคลื่นลูกใหญ่ครับฟ้าจะบังเกิดแล้ว คุณหนูระวังคนคนนั้นปรากฏกายแล้ว ยายเฒ่าซีฮัวอุทานอย่างตกใจ นางฟ้าเย่ฉานสัมผัสได้มองไปทางตำแหน่งหนึ่ง ใบหน้างามเกลี้ยงเกลาปานหยก ไขมัน แพะมีสีหน้าประหลาด ร่างกายอ่อน แอนจางหายไป ที่นี่จะโกลาหลครั้งใหญ่ มีอัจฉริยะต่างแดนปรากฏตัวไม่พอ แต่ยังมีผู้สูงศักดิ์ลงมืออีกด้วย ตำราสำริดทะยานลงมานี่เป็นเรื่องมงคล ปฏิบัติตามชะตาฟ้าลิขิตควรค่าแก่การช่วงชิง แมงมุมทองพึมพำใบหน้ามีรังสีอำมหิตหากลงมือตอนนี้ไม่ถือว่าแทรกแซงสงครามแล้ว ตอนนี้เขามองไปทางสหายเก่าหลายท่าน หวังอยากดึงมาร่วมมือ แต่ก็พบว่าผู้สูงศักดิ์ส่วนหนึ่งหวั่นไหวนานแล้ว ดวงตาแววเวโรจน์ผู้อาวุโสจงคิดหาวิธีลงมือ จะปล่อยให้ตำราสำริดตกอยู่ในมือของชายหนุ่มคนนั้นไม่ได้เด็ดขาด เขาปฏิเสธสำนักเราเดินกันคนละเส้นทางต้องเป็นศัตรูตัวฉกาจในวันหน้าเป็นแน่ ยายเฒ่าซีฮัวพูดเป็นการส่วนตัว ดวงตามีแววอำมหิตกระพริบแล้วจางหาย สือห้าวยืนกลางสังเวียนสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายไม่เป็นมิตรบางส่วน แต่ก็ไม่กลัวเกรงในตาแววเวโรจน์หากมีคนลองมือเขาก็ไม่ถือสาหากต้องเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่